สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมนะครับ Block Story นะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ตกจากที่สูงยังไงไม่ให้ตุยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่าเรา ตกจากที่สูงนะครับ ซึ่งนะครับปกติแล้วนะครับ เวลาตกจากที่สูงเนี่ยเลือดเรามันจะลดนะครับผม ก็สังเกตดูที่หัวใจนะครับผม เห็นไหมอันนี้คือเลือดมันลดนะ ถ้าเราตกสูงมากๆนะครับ ก็อาจทำให้ถึงตายได้นะ อันนี้นะครับก็จะ ขึ้นไปในที่ที่มันสูงกว่านี้นะครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับอยู่ในที่สูงหรือว่ากำลังตกมาจากที่สูงนะครับ ให้ทุกคนนะครับสังเกตดูจุด3จุดนะ มันจะเป็นหน้าที่เปิดเมนูของนะครับผม หลังจากที่ทุกคนนะครับใกล้ตกถึงพื้นนะ ให้ทุกคนนะครับกดหน้าเมนูของนะครับผม ให้สังเกตดูนะครับ หลังจากที่เรากดหน้าเมนูของขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างนะครับจะหยุดนะครับผม ซึ่งก็น่าจะเป็นจากระบบเกมนะครับ เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ครับผม ซึ่งนะครับมันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็มันก็จะเริ่มนับตั้งแต่บล็อกที่เราตกใกล้ตกถึงพื้นนะครับ ซึ่งนะครับถ้ามันอยู่ต่ำเกินไปนะ มันก็จะ ทำไม่ให้เกิด damage นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆ ก็จะมาบอกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม